อะไรเดินพันไปพันมา
ส่วนพารามิเตอร์นะครับ สามารถกดดูโวลต์ได้
ตัวนี้จะเป็นท่อขนาดนิ้ว2นะครับผมเป็นปั๊มขนาด 3 SC นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมช่างเติร์กนะครับผม
ครับผมช่างเต้งนะครับ
ครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ที่บ้านโคกใหญ่นะครับผมเรามีภารกิจติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวนี้ปั๊มน้ำนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างเต้งแนะนำนะครับว่าเราติดตั้งชุดอะไรบ้างครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำ handuro นะครับยี่ห้อ handuro เป็นตัว 3SC 3.8 600 วัตต์นะครับใช้2แผงตัวนี้
ครับเป็นแผงของ
เป็นแผงของ RAPD ครับ
RAPD นะครับ
550 วัตต์
550 วัตต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นี่นะครับผมก็จะเป็นโครงสร้าง
ครับ
ที่เรา มาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับจะมีโครงสร้างขนาด4เสานะครับผมเป็นท่อขนาด เป็นแป๊บขนาด 1.5 นิ้วนะครับแล้วก็มีตอหม้อครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดู กุญแจเปิดตู้
มาดูในตู้ ขอกุญแจหน่อยครับ ไม่กุญแจ
กลายเป็นขโมยซะแล้ว
จะดี เป็นโจรแล้ว
นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าเปิดตู้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ตู้ประกอบเราก็ มีชุด protection นะครับผม เดี๋ยวให้ช่างเต้งแนะนำวิธีการใช้งานตัวตู้ตัวนี้ครับ
วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับ เรากดปิดมันก็ปิดเรากดเปิดก็เปิด ตัวนี้เป็นส่วนพารามิเตอร์นะครับ สามารถกดดูโวลต์ได้กดดูรอบของปั๊ม กดดูกระแส แล้วก็ วัตต์นะครับ ที่ปั๊มใช้งานอยู่ ครับหลักๆก็มีแค่นี้ส่วนนี้ก็เป็นเบรกเกอร์กับ surge กันฟ้านะครับ
แค่นี้
แค่นี้ มีแค่นี้ ก็ใช่มันมีแค่นี้
นะครับเดี๋ยวเราพามาดูตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ครับ ตอนนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับผมตัวนี้จะเป็นท่อขนาดนิ้ว2นะครับผมเป็นปั๊มขนาด 3 SC นะครับผมตัวนี้บ่อเขาเจาะอยู่ประมาณหน้า5นะครับแต่เขาใส่กันพังอยู่ประมาณหน้า3 ใช่ไหมครับ
หน้าสี่หน้าสี่
หน้า3
หน้าสามหน้าสาม
หน้า3โอเคครับครับตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มตัวผอมนะครับผมก็ลงบ่อลงได้ลงกี่ท่อนครับตัวนี้
ลงไป7ท่อนครับ
ลง7ท่อนนะครับโอเคนะ
เพราะว่าท่อนที่8เจอโคลน
เจอโคลนอ๋อ โอเค ครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็ให้เปิดสายนาทิ้งไว้เลยนะครับผมตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ลูกค้าเขาจะทำอะไรยังไงต่อนะครับ
เดี๋ยวเขาจะถมดินเพิ่มครับ
จะถมดินเพิ่มเพื่อกบ
กบตรงนี้
ตัวปั๊มกบตัวตอหม้อใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้างั้นครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมเรามีติดตั้ง2จุดนะครับตอนนี้จะเป็นที่นานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของที่ติดตั้งอยู่ที่
ที่บ้าน
บ้านของลูกค้าโอเคครับผมไปกันเลยครับ นะครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่2นะครับผมตัวนี้จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมที่จะเป็นพื้นที่ของลูกค้านะครับเป็นจุดที่2นะครับตัวนี้ก็ใช้ปั๊มขนาด
3SC 3.8 600 วัตต์เหมือนกัน
6 3 SC 3.8โอเคเป็นปั๊ม600วัตต์นะครับผมใช้2แผงเหมือนกันเป็นแผงของ
RAPD ครับ
ครับ RAPD
550 วัตต์
ตัวนี้ลูกค้าเขามาติดอยู่ที่ในสวนของลูกค้านะครับอาจจะทำเป็น
ใน วิลล่า
พูลวิลล่าก็เป็นสเปคเดียวกันกับที่ติดตั้งเมื่ออยู่ที่อยู่ทุ่งนานะครับ อะไรเดินผ่านไปผ่านมา
ทีมงาน <laughs> มีผู้กำกับก็อย่างนี้เลย
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นท่อขนาด 1.2 นะครับผม 1.2 นิ้วนะครับตอนนี้ก็แดดช่วงประมาณตอนนี้บ่าย 4 โมงแล้วนะครับผมก็จะค่อนข้างเบานิดหนึ่งนะครับครับหลังจากที่ได้พาทุกท่านนะครับผมมา ชมวิธีงานติดตั้งของทางร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วนะครับผมวันนี้ก็มากับทีมงานนะครับผมทีมงานติดตั้ง ครับของร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับผมก็จะเป็นชุดปั๊มขนาด600 วัตต์นะครับผมใช้2แผงก็เป็นแผงขนาด550 วัตต์นะครับผมเป็นแบรนด์ของ RAPD นะครับแล้วก็ตัวปั๊มจะเป็นของแบรนด์ handuro นะครับ ก็จะเป็นตัวขนาด3 นิ้วนะครับท่อออก 1.2 นิ้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผมในเขตพื้นที่บุรีรัมย์สุรินทร์ นะครับโคราชอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมกับทีมงานร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับผมยินดีให้บริการครับวันนี้ผมช่างเต๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับผมช่างเต้ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ